ความชั่วไม่มีความดีเยอะเกิน ประโยคนี้มันเข้ากับบังมากๆ ฤดูกาลนี้หงแดงแข่งไปแล้ว 9 นัด บังโมพี่แกจัดไป 9 ประตูครับ แบบว่ายิงกระจายสไตล์บอลอียิปต์จริงๆ สำหรับคอนเทนต์นี้ผมอยากพูดถึงความสำคัญของบังโมที่มีกับหงแดง เพราะเอาจริงแล้วตอนนี้เขายังไม่ต่อสัญญาเพิ่ม เรื่องราวมันเป็นยังไงมาฟังกันครับ หากถามแฟนบอลเดอะคอปว่าบังโมสำคัญกับทีมมากแค่ไหน ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าร้อยทั้งร้อยพวกเขาจะบอกว่านี่แหละ the best ของสโมสร เพราะผลงาน 5 ปีกว่าที่อยู่กับหงแดงมันโคตรจะ the best จริงๆ เพื่อนๆครับประโยคต่อไปนี้ผมจะมัดรวมสถิติทุกนัดทุกรายการที่บังโมลงแข่งให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ข้อมูลทั้งหมดผมนำมาจากเว็บไซต์ Transfer ครับ บังโมลงแข่งให้ลิเวอร์ 212 นัด ยิงประตู 134 ประตูและจัดไปอีก 50 แอสซิสต์ในทุกรายการครับ แบบว่าโคตรปังมากๆ เอาจริงก็ปังตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาแล้ว แฟนบอลหงแดงเขาทราบกันฮะ ปีแรกเขายิงไปถึง 44 เม็ดและจ่ายบอลให้เพื่อนยิงไปถึง 16 ครั้ง ยิงกระจุยแอสซิสต์กระจาย ปีนั้นอาบังเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ต่อมาพวกเรามาพูดถึงความสำเร็จกันบ้าง พี่แกชูถ้วยกับหงแดงมาถึง 4 ครั้งฮะ สโมสรโลก UCL และที่สำคัญแชมป์ลีกอังกฤษที่แฟนบอลรอคอยมายาวนาน สถิติบวกกับความสำเร็จมากมายขนาดนี้มันก็ไม่แปลกนะ ที่แฟนบอลอยากให้บังต่อสัญญาเพิ่ม ไหนๆก็เอ่ยถึงเรื่องสัญญาแล้ว งั้นเรามาเข้าเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ตอนนี้บังโมอายุ 29 ปีครับ เขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ด้วยฝีเท้าและวัยที่กำลังจี๊ด บังโมควรได้รับค่าเหนื่อยที่คุ้มค่าและดีที่สุดเท่าที่เคยได้รับครับ เพื่อนๆลองเลื่อนหน้าฟีดดูดิ มีข่าวออกมาว่าบังโมพร้อมต่อสัญญาเพิ่ม หากได้รับค่าเหนื่อยที่ดีกว่าเดิม คาดว่าประมาณ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือมากกว่านั้น หากมองในมุมอาบังมันก็สมน้ำสมเนื้อ ในเมื่อเป็นนักเตะซีเนียร์ที่ฟอร์มไม่เคย drop ยิงเกิน 20 เม็ดทุกปี แถมหลายคนก็ได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ปังสุดของอาบัง ก็แหมผ่านไป 9 นัดพี่แกอัดไป 9 เม็ดขนาดนี้ มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วปกติครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะ ค่าเหนื่อยไม่ต่ำกว่า 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับบังโมมันคุ้มค่าหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่า 100% แฟนบอลจะตอบว่าโคตรคุ้ม ตอนนี้บังโมยังเหลือสัญญาถึงซัมเมอร์ปี 2023 สัญญาของเขากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา และยังไม่มีความคืบหน้าฮะ ถ้าเกิดปีนี้ไม่ต่อสัญญาปีหน้าจะกลายเป็นปีสุดท้ายของแกแล้ว สำหรับนักเตะคนสำคัญที่ขาดไม่ได้แบบซาร่าไม่มีเหตุผลใดๆเลยฮะที่จะไม่ต่อสัญญา นอกจากค่าเหนื่อยที่ยังหาคำตอบไม่ได้ และถ้าหากมองในมุมของแฟนบอล ผมเชื่อว่าหลายคนเชียร์ให้ต่อสัญญาเพิ่มแน่นอน ต้องการค่าเหนื่อยแค่ไหนก็ให้เขาไปเถอะ ความชั่วไม่มีความดีเยอะเกินแบบนี้ อยู่ต่อเป็นตำนานดีกว่านะซาร่า